เก้า อาหารป้องกันโรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตัน โรคหลอดเลือดสมองครับเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ โดยครับแบ่งเป็นสามประเภทครับได้แก่โรคหลอดเลือดสมองตีบตันครับ สอง โรคหลอดเลือดสมองแตก และ สาม ครับภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวครับมักมีความเสี่ยงทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้อีกด้วยครับการป้องกันครับโรคหลอดเลือดสมองครับเราครับสามารถทำได้ด้วยตนเองครับหนึ่งครับคือการกินสตรอเบอรี่ครับสารต้านอนุมูลอิสระในสตรอเบอรี่ครับจะช่วยป้องกันครับการเกิดโรคหลอดเลือดสมองครับโดยจะป้องกันครับการอุดตันของหลอดเลือดได้ครับช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองครับจึงลดความเสี่ยงครับการเกิดโรค หลอดเลือดสมองได้ครับผมสองครับเชอร์รี่ครับผม ในเชอร์รี่ครับสามารถนะครับลดความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ครับอีกครับทั้งยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวมถึงลดความดันโลหิตสูงได้ครับและช่วยลดความเสี่ยงครับในการเกิดโรคเบาหวานได้ครับสามครับโทงเทงฝรั่งครับผมโทงเทงฝรั่งครับ จะช่วยครับป้องกันหลอดเลือดสมองช่วยบำรุงประสาทบำรุงสมองเสริมความจำครับป้องกันความจำเสื่อมในผู้สูงอายุได้อีกด้วยนะครับทุกคนสี่ครับองุ่นแดงครับในองุ่นแดงครับก็จะมีเส้นใยครับที่พบมากครับสามารถกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกจากร่างกายครับอีกทั้งครับยังช่วยป้องกันโรคหัวใจและรวมถึงครับหลอดเลือดหัวใจครับนอกจากนี้ครับในองุ่นแดงครับก็ยังมีโพแทสเซียมซึ่งครับช่วยให้หลอดเลือดครับคลายตัวจึงลดความเสี่ยงครับในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ครับทั้งตีบและตันครับและรวมถึงครับ โรคหลอดเลือดในสมองได้อีกด้วยนะครับทุกๆคน ห้า ฝรั่งครับฝรั่งครับอุดมไปด้วยโพแทสเซียมซึ่งเป็นสารอาหารครับที่ช่วยในการควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจครับลดภาวะจากการเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้และอีกยังช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ครับหากร่างกายขาดโพแทสเซียมจะทำให้เกิดอาการบวมและหลอดเลือดหัวใจได้นั่นเองครับหกครับข้าวกล้องงอกครับในข้าวกล้องงอกครับจะอุดมไปด้วยสารมากมายครับอีกทั้งครับยังมีสารกาบามากกว่าข้าวกล้องธรรมดาอีกถึงสิบห้าเท่าครับสารกาบานะครับเป็นสารสื่อประสาทครับในระบบประสาทจึงช่วยนะครับทำให้สมองเราผ่อนคลายลดความเครียดลดความวิตกกังวลได้ครับยังช่วยป้องกันหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยนะครับทุกคนเจ็ดครับถั่วพีแคนครับการรับประทานถั่วพีแคนนะครับเป็นประจำเลยครับจะช่วยครับลดปริมาณครับคอเลสเตอรอลไม่ดีครับและยังไปเพิ่มครับระดับคอเลสเตอรอลที่ดี ในเลือดของเราครับ ถั่วพีแคนครับอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารครับกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวครับสามารถนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งครับช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจรวมทั้งครับ หลอดเลือดสมองของเราได้อีกด้วยนะครับผม แปด วอลนัทครับวอลนัทครับอุดมไปด้วยกรดไขมันอิ่มตัวและกรดไขมันโอเมก้าสามครับซึ่งจะช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจรวมถึงหลอดเลือดสมองครับยังช่วยบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองของเราครับและก็ยังช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมได้อีกด้วยครับเก้าครับพิสตาชิโอครับอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารครับกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเช่นกันครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายจึงสามารถครับช่วยลดโรคหลอดเลือดหัวใจครับและลดความเสี่ยงของหลอดเลือดสมองถ้าใครนะครับผมถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook รวมถึงอย่าง YouTube รวมถึงทาง TikTok ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดดูดีกันครับและมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับใครที่มีปัญหาสุขภาพครับก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกคนครับเพื่อนก็ลองหา อาหารเหล่านี้ครับมาทานครับแต่ก็อย่าทานจนเยอะจนเกินไปในปริมาณที่เยอะเพราะว่าการทานอะไรที่เยอะไปก็ไม่ได้เป็นผลดีแก่ร่างกายของเราแค่เราทานให้พอดีพอดีในแต่ละวันก็จะเพียงพอช่วยดูแลสุขภาพรวมถึงช่วยดูแลสมองดูแลหัวใจดูแลร่างกายทุกส่วนของเราได้ครับผม แล้วใครนะครับผมที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่รู้จะดูแลสุขภาพแบบไหนครับผมขอแนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ที่มีสูตรถึงร้อยสูตรกันเลยครับมีสูตรป้องกันมะเร็งความดันเบาหวานโรคหัวใจบำรุงเลือดดูแลสายตาและดูแลทุกส่วนของร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยการปั่นน้ำผักผลไม้ครับรวมถึงดูแลผิวพรรณครับก็ยังมีสูตรลดความอ้วนสูตรต่างๆครับที่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปั่นน้ำผักผลไม้ครับจนสามารถเอาไปปั่นดื่มได้แบบง่ายๆครับดูแลภายในแล้วครับเมื่อภายในดีแล้วครับภายนอกก็ต้องดูแลเช่นกันครับก็คือผิวพรรณของเรายิ่งเราอายุมากเท่าไหร่ครับความเหี่ยวย่นก็จะเริ่มมาครับเราจึงจำเป็นต้องดูแลด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวของเราครับผมขอแนะนำครับชุดหน้าใสมีมาทั้งสบู่และครีมครับสบู่จะเป็นสูตรลดฝ้าหน้าเด้งส่วนครีมก็จะเป็นปรับสภาพผิวให้ใสครับใครเป็นฝ้าก็ใช้ชุดนี้ได้ครับที่ผมใช้ตอนที่หน้าโดนไฟครับผมก็ใช้ชุดนี้ดูแลผิวพรรณทำให้หน้าของผมหายด้วยการใช้ชุดหน้าใสนี้ครับปลอดภัยได้เลยครับรวมถึงการปั่นน้ำผักผลไม้ทั้งภายในดีภายนอกดีครับถ้าเกิดใครสนใจครับก็กดสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน